ไม่มาแล้วเพราะว่าที่นู่นมีงานทำไม่รู้จะกลับมาทำไม อันนี้พูดจริงนะ ไม่รู้จะกลับมาทำไม
អត់បានទេបងបងអើយបងបងបងប្អូនខ្លះគាត់ខមមិនថាខ្ញុំនឹងខ្ចីលុយគេនឹងទៅហឺហាហើយខ្ចីលុយគេនឹងទៅមើលសង្សារដេកឈឺនៅពេទ្យហើយទៅរាំ TikTok អីខ្ញុំទទួលយកអត់បានទេពួកអីខ្ញុំ។
โห พี่น้องเขมรจนมุมปากบอกว่าไม่กลับมาทำงานที่ประเทศไทยแล้วทุกคน แต่ล่าสุดนี้ทุกคนลักลอบเข้าประเทศไทยทุกคนทางอ่าธรรมชาติหรือว่าทางที่ผิดกฎหมาย นี่แหละทุกคนสาวกัมพูชาเนาะก่อนหน้านี้ก็บอกว่าไม่กลับมาที่ประเทศไทยแล้วทุกคนและมีอีกหลาย ๆ คนเนาะพี่น้องที่ อ่าบางคนก็เหยียบย่ำธงชาติไทยแล้วก็อ้อนวอนให้ประเทศไทยนี่ ยกโทษให้ทุกคนรับมาทำงานที่ประเทศไทย โอ้โห บอกได้เลยว่างานนี้เนาะทุกคน ไม่สมที่พูดเลยไม่สมที่โม้กลับบ้านไปเนาะโดนผู้นำหลอกทุกคน ไม่มีงานทำอดตุยสุดท้ายก็ต้องกลับลำกลืนน้ำลายตัวเอง ลักลอบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะทุกคน โอ้โห งานนี้คือนี่แหละคือคนเขมรทุกคน คือบอกได้เลยว่าเขมรนี่ป่วนป่วนไม่เลิกจริงๆเนาะพี่น้อง สบายดีสบายดีเด้อจากพีพีเอฟซีทางฝั่งไทยฝั่งลาว และก็ต่างประเทศนำเด้อจ้ามื้อนี้น้องรัฐจะพาพีพีเอฟซีมาเบิ่งมาชมนะทุกคน คลิปของหญิงสาวเขมรเนาะทุกคนจนมุมเนาะสุดท้ายก็กลับลำทุกคน อ้อนวอนให้ประเทศไทยนี่เห็นใจปากก็บอกว่าไม่กลับมามาทำงานที่ประเทศไทยแล้ว บอกว่าทำงานที่ประเทศตัวเองก็มีเงินมีทอง มีงานทำแล้วก็มีอยู่มีกินทุกคนแถมแถมยังไม่ต้องเสียค่าเช่า ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าข้าวอยู่ที่บ้านตัวเองเนาะทุกคนค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะ แต่สุดท้ายนี่ทุกคนยังอ่าคนกัมพูชายังลักลอบเข้ามาประเทศไทยแบบไม่หยุดไม่หย่อน นี่แหละทุกคนปากก็บอกว่าจะไม่เข้ามาแล้วทุกคนจะทำงานที่ประเทศตัวเองเนาะหลังจากรู้ความจริงทุกคนโดนผู้นำหลอก ให้ไปอดตุย งานการก็ไม่มีทำเมื่อก่อนก็ได้อ่าได้ยินคำพูดของทางผู้นำว่ามีงานรองรับ เยอะแยะ คนกัมพูชาก็หลงเชื่อ พอกลับไปแล้วเป็นไงล่ะทุกคน บางคนก็ออกมาร้องห่มร้องไห้ขอความเห็นใจให้ประเทศไทยนี่รับเข้ามาทำงาน และทางประเทศไทยล่ะ จะรับมาทำงานไหมทุกคน มาดูมาชมคลิปวิดีโอของหญิงสาวเขมรแล้วก็คลิปวิดีโอที่ทางเขมรนะทุกคนลักลอบเข้ามาประเทศไทยโดยที่ผิดกฎหมายเนาะนี่แหละทุกคนบาปกรรมเนาะซวยซ้ำกรรมซ้อนของเขมรจริงๆทุกคนจนมุมมากนะทุกคน มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกัน
จะไม่มาแล้วเพราะว่าที่นู่นมีงานทำไม่รู้จะกลับมาทำไม อันนี้พูดจริงนะ ไม่รู้จะกลับมาทำไม
ខ្ញុំទទួលយកអត់បានទេបងបងអើយបងបងបងប្អូនខ្លះគាត់ខមមិនថាខ្ញុំនឹង
ชาเนี่ย
กัมพูชาครับพี่
ฮะ
กัมพูชา
กัมพูชาฮะ มา
หยุด เหตุการณ์
ไปทำงาน
ไทยไทยหรือกัมพูชา กัมพูชา
แปดคน
เก่งเก่งฮะ เอาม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 าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียน มงคลคน
โอ้โห ทุกคนได้ดูได้ชมด้วยกันแล้วเนาะคือเขมรกลับลำแทบไม่ทันทุกคนปากก็บอกว่าไม่มาทำงานที่ประเทศไทยแล้วทุกคน อยู่ที่ประเทศตัวเองก็มีงานทำเยอะแยะ ล่าสุดนี้ทุกคนทางเขมรเนาะลักลอบเข้ามาประเทศไทย เพื่อจะมาทำงานที่ประเทศไทย เพราะอะไรทุกคน เพราะว่าประเทศไทยเป็นที่พึ่งพา และเป็นที่ทำงานของคนเขมรเนาะ มีอยู่มีกินก็เพราะว่าประเทศไทยให้งานให้การเนาะ แต่คนเขมรเขาไม่คิดไม่สำนึกบุญคุณที่คนไทยเขามอบให้ ยังทุกคนเนรคุณเนาะบางคนก็ยังเหยียบย่ำธงชาติไทยเหยียบย่ำธนบัตรไทยที่ทรงมีคุณค่าทรงอ่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่า การที่คุณมาทำงานที่ประเทศไทยเนาะคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่พวกคุณก็ไม่รับเอา ยังทิ้งโอกาสดีๆ กลับไปประเทศให้ผู้นำหลอก แล้วผู้นำหลอกปุ๊บไม่มีงานทำสุดท้ายก็ต้อง จนตรอกทุกคนก็เหมือนหมาจนตรอกนั่นแหละ กลับมาอ้อนวอนร้องห่มร้องไห้ ให้คนไทยเห็นใจ ให้คนไทยสงสาร เพราะคนเขมรรู้ว่าคนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจสงสารคน นี่แหละทุกคนสิ่งที่เขมรเขา ได้รับจากผลกรรมจากสิ่งที่เขาทำเอง และบางคนก็ยังทุกคนบางคนก็ยังอ่าอ้อนวอนหรือว่าทางตัวตึงของทหารเขมรก็ยังมาอ้อนวอนเนาะให้ประเทศไทยนี่ยอมรับรักษา ทั้งที่ตัวเองเนี่ยสร้าง สร้างทุกคนสร้างปัญหาเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น ตอนที่เริ่มทำร้ายประเทศไทยก็ไปทำร้ายโรงพยาบาล ทั้งที่โรงพยาบาลแห่งนั้น ที่ อยู่ตามแนวชายแดนก็มีประชาชนชาวเขมรไปรักษาเยอะแยะ ยังไม่คิดในมุมมองว่าผลเสียหายผลกระทบที่มันจะส่งผลมา ก็คือคนในประเทศเขาเองที่จะได้รับผลกระทบเนาะเพราะว่าเครื่องมือทางแพทย์ของ ฝั่งไทยนี่ก็ ครบเครื่องอยู่แล้วทุกคนในด้าน เครื่องมือที่ทันสมัย คือบอกได้เลยว่าคนเขมรนี่คือทำร้ายตัวเองเนาะทุกคน ทำร้ายตัวเองทางอ้อมเนาะ ตัดอนาคตตัวเองตัดอาชีพของตัวเองเนาะสุดท้ายต้องมาอ้อนวอนให้ประเทศอ่าให้ประเทศไทยนี่เห็นใจบอกได้เลยว่า ยากนะทุกคน คือสิ่งที่พวกคุณทำสิ่งที่พวกคุณอ่าสร้างมานะบอกได้เลยว่าคนไทยเขาไม่มีวันลืม เขาเสียทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลลูกเล็กเด็กแดงขนาดอ่าประชาชนชาวไทยนะทุกคน เด็กเล็ก อายุแค่สองเดือนยังไม่มีโอกาสที่จะเติบโตไม่มีโอกาสที่จะได้รับ อ่าอิสรภาพ ต้องดับชีวิตไปเพราะ ทางบ้านพวกคุณโจมตี สุดท้ายนี้ทุกคน คือ ทางประเทศไทยนี่ยังจะรับคนเขมรกลับมาทำงานอีกไหมทุกคนสามารถคอมเมนต์ กันได้นะสำหรับคลิปนี้น้องรัฐฝากพี่ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ น้องรัฐขอบคุณขอบใจพี่ เอฟ ซี เด้อที่เขามารับชมคลิปเนาะ